วันนี้ที่ไปใช้เบ็ดใช้ข้าวสากเบ็ดเอียน มีเบ็ดกับเนื้อหมู
อ๋อ
เอาเนื้อหมูใส่
นะครับพ่อแม่พี่น้องตามกันไป
หามันหมานสันตกว่า ใส่ข้าวสากมืออื่น
อ๋อ
โดนตา อันนี้ก็สากเนาะ เอียนนะครับใส่เนื้อหมู เยอะๆจักหน่อย โอ้ มันก็เติมเท่าไหร่ดิเฮ้ย เพราะว่าได้ตื่น
นะครับพี่น้องถึงเมาถึงสีใสเนาะครับ แบบใดนี่ยังหน้านี่
กดได้วะ ใส่เมืองครับหามันหมานใส่ดนตามือนี่ข้าวสากคำเรน ขอเอียนไปเฮ็ดดนตา
อ่า
อามีบ่เคยพลาดนะเฮ็ดว่า
นี่นะครับ ใส่ไว้แล้วก็จะไปนั่งกินเหล้าเซยอยู่นะครับบาดนี้ เมาเมาแล้วก็จะมายามอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ
โอ้โหตายกู
<laughs> ไปเลยเพื่อนมึงลอยน้ำเป็นอยู่
มันละสั้นขี้หลีเว้ยโอ้
นี่ละลงมานี้ นี่ละ
โดนตานำเอียนมาน้อง
นี่นะครับการหากินนะครับสูตรไผสูตรมันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็สิไปนั่งกินเหล้าร้องเพลงนะครับ กับตากล้องนี่ล่ะ สิพากันเมาเพราะว่ามื้อมื้อนี้มื้อสองสามมื้อนี่เขามื้อปล่อยผีเนาะครับ <laughs>
ลองมืออื่นเริ่มนี้
อ๋อ กะกินมื้อนี้มันฮอดมื้ออื่นเลยเนาะ <laughs> เขาได้ปล่อยผีเนาะ
โอ้ยเมืองน้ำติดเสือโอ้
อืมสามารถซ้ำน้ำนั่น
น้ำนี่
แบบเมาเมามามีดปืนยังบ่ยาน
อย่าน้ำเนาะ
<laughs>
โอ้ย นี่อย่างน้ำขึ้นลายในน้ำก็มี
อืม นี่แหละธรรมชาติ
อันนี้ใส่เบ็ดเดียนด้วยพี่น้องเนื้อหมู
นี่ครับ เทคนิค เดี๋ยวมาตามลุ่นไปนำกันนะครับ
เริ่มหมดแล้ว เมาแล้วก็แล้ว
เอา <laughs> อย่าวางจันแม่ละ
เมาแล้วก็ไม่ได้มายามนะ
บ่ฝากถึงแฟนคลับเนี่ยบ่
นั่นครับบ่
อืม
อยากใส่เอี้ยนอันนี้ละเนื้อหมู ขั้นยาวๆเสือกยาวเข้ายาวอย่าไปเฮ็ดสัน
เดี๋ยวมีรักแฟนเพลงเด้
อืม ฝากให้พี่น้องติดตาม ตรงนี้บ่ได้เรียนหรอก
หากินก่อน มื้อนี้หยุดแซนโดนตาก่อน
เดินตา หาเอียนใส่น้ำตาได้นี่ หมูมันก็บ่เฮ็ดทางไว้ให้ โอนหกให้มีแต่น้ำ ให้หกพยานน้ำ ดอกน้ำเคยน้ำยังคุยงูบ่เอ้ยปัดเจ็บที่ตาย
อืม ใบยาลาบยักษ์
อีกสองหลังกับพ่อเลยทำหมด
โอ้บรรยากาศได้แห้ง
อืม
เสียงนกเสียงกานะครับช่วงแรงๆพร้อม
นี่นี่ต้นอันนี้บ่ที่เขาว่าไปต้มกิน
แม่ ใช้ก่อต้นใดก็เพื่อน
นั่นดิใบใหญ่ๆให้ทายบ่ออก
นั่นนะครับ อ๋อผุนนะครับ ชุมเห็ดเทศนะครับพ่อแม่พี่น้องพูนต้นผุนนะครับ ภาษาไอ้ กลางนะครับชุมเห็ดเทศนะครับเป็นพืชสมุนไพรหลายอย่างนะครับในการรักษานะครับ
บ่ออก
อืม
ทายบ่ออก
ระบบขับถ่ายบ่เพื่อน
อ่อน
นะครับต้องใช้ขี่ข่านแล้วนะครับใส่คืบเดียวคืบเดียวไปเลยบัดนี้
เอาเชอรี่มาปล่อยเลยวะ
อืม เอาหอยเชอรี่บ่ เขาเลี้ยงเอาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
มาเลี้ยงแล้วมาถิ่มปลาอย่างสิเฮ้ย
อืม
มันมักครับ
มันก็สิกินยาเฮาบ่
กินยาเฮา
เฮาบ่ต้องยากปราบมัน
บ่แล้วปล่อยเลยหอยเชอรี่
เออเออดีดี
แพงคือยังนี่
เป็นแนวคิดที่ดีเดี๋ยวจะมาปล่อย
เก็บขายไปยังโลมาสี่ห้าร้อยคนบอกสมุ
ที่สิแพงแท้
ว้ายเก็บ
เฮ้ย
ครับเรียบร้อยเนาะส่งเขา
โอ้หัวมันเฉพาะหัวมันบ่
เออ
นี่นะครับ ก็เป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ยากนะครับ เหลือแต่รุ่นนะครับอันนี้
มารุ่นไป กินเราทาบ่
<laughs> พวกหนึ่งก็เตรียมโหรีไว้แล้วครับก่อกองไฟไว้พร้อมแล้ว พวกผมนี่มันยังซี่แล้วครับ
ไปมันรุ่นตอนแรกปะ หลังจากใส่มือขึ้นแล้วนี่ว่าย่ามึงมันสิมานบ่โดนตาเพิ่นสิให้บ่
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าแต่เมา อืมถ้าแต่เมาเมื่อคืน
ว่าแม่นสิบัวลุกเนาะครับว่าแม่นสิบ่ตื่น
ได้ถิ่มไว้
ไปลองไปรุ่นน้ำกัน
ลองมึงคันแรก สิบ่มาดอกบ่ปี คันเบ็ดบ่ปี
อ้าว เป็นไง
เอาบ่หมาน
โอ้ย มื้อคืนข้าจะเมา
จะเมา ตาจะห่าง เราจะกินแล้วมึงบ่เมาเฉยอยู่
อ๋อ ให้กินอยู่เนาะ
อัน
บ่
เออคือสิมัน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อมาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แม่นอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ยามได้คืนจะได้สดอยู่
โอ้ เอ้
มันตัวหนึง รถตา
โดนตาให้อีหลี
ข้างไว้
อืม เดี๋ยวจะเฮ็ดทางดีๆไว้ให้เพื่อนมาใส่
การ เดี๋ยวเหลือสามล้านคดีบ่
<laughs> จำบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ผมไม่เอียน แต่เอียนขนาดนี้นี่ผมเอง
เนาะ
ปกติบ่เคยมีไฟใส่
ไผล่ะสิใส่บ่เคยใส่เนาะ
อืม ประมาณดอกพี่น้องเอ้ยประมาณตัวเดียว
จังซี่ล่ะพี่น้องการหาอยากหากินเนาะครับ
เขาก็ใส่สี่ละ เป็นเหมาะขนาดนี้นี่ ตาแห้ง โอ้กิน หมดเนาะ
อืมหมดแล้ววาดนี่
มากินเหล้าต่อ
<laughs> ใช้ละที่ใด
พูดเลย มา
ไปบาดนี้พี่น้อง
โอ้โหมันเบ็ดบ่ลังเลย โอ้ยังไงมาจังได
เบ็ดจนขาดเนาะครับ
นั่น
นี่
หักพร้อม
โอ้ โอ้ย
มาพอ
มันเอาไปหอดเบ็ด
อืม อ่ะกินหอดเบ็ด ขาด
ไปไป ลุย นี่นะครับได้อยู่
เดียวขาดสอง
เพราะว่าข้าจะเมานะครับบ่ได้มายาม
กิ่งเอียน
อ๋อนะครับ
ให้ดนตา
หลังจากได้ เอียนมาแล้วก็ ต้องย่างนะครับ เฮ็ดไม้นะครับ
ย่างเอาไปใส่
ใส่ เขาเอิ่นว่าใส่ ให้บรรพบุรุษนะครับ
รวมญาติ
ทั้งพีเอิ่นแซนโดนตานะครับภาษากลางกันนะสิว่าเส้นไหวบรรพบุรุษนะครับ
เออ
ของเส้นไหวก็สิมีวัตถุอย่างนะครับปลาเนื้อ ปลาไหลบรรพบุรุษเฮาสอบอีหยังก็หาอันนั้นล่ะครับ
อืม
ให้ สงสัยบรรพบุรุษของ อัน การมิวสิกนี่มักปลาไหลนะครับ
มักปลาไหลมักปลาไหล
เพิ่นก็เลย
นี่ตัวนึงอยู่บ้านมีสามสี่ตัวใส่มาแต่พุ่น มาแต่พุ่มสลอน
น่ะ
ขังไว้ในบ้านบ่กล้าขา
นี่
ตัวนั้นใส่บักลั่น
เลยต้องหา
หาหลายๆ
เพราะว่าบรรพบุรุษมัก ปลาไหลนะครับ นี่นะครับเฮาก็มีไดไอพร้อมเนาะครับบ่ต้องไปหาใส่ก็สุมไฟใส่เลยนะครับ แบบบ้านๆนะครับ
เออ เป็นอันนี้ก่อน
อืม
แหลม ขีบมันออก ถ้าได้สดๆเนี่ย ย่างทั้งอันนี้เลย อันนี้มัน ตาย อ่า ปลา
เป็นประเพณีชาว อีสานใต้ นะครับ มื้อนี้สิเป็นมื้อสำคัญนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่อิหยังกะสร้างที่บรรพบุรุษมักนะครับเขาก็สิหาใส่ให้มันครบ หญ้านี่
เนี่ย วันนี้มาเล่นกับหมู่นะครับเลยเอาเบ็ดมาใส่เล่นเมืองกล้องเพิ่นเป็นตาไม่เอียนมีอยู่ แต่ข้าแต่เมาหลายก็เลยบ่ได้เบิ่งเอา
มันเป็นนิสัยบ่
เป็นนิสัย
บ่ <laughs> นิสัยหรือสันดาน <laughs>
บ่อันนั้นบ่ได้ใส่บ่ ผู้ชายอย่างมัน ใส่เพื่อเขานะ เกลือสักหน่อย ไปใส่หลายเดี๋ยวมันสิเข้มมันทำบุรุษพันว่ามาเข้ม
บ่
เนี่ย
เดี๋ยววันสบุรุษสิเป็นโรคไต
ลงไป อ้าว ย่างวันนี้ระบาดนี่
ทำอะไรเนี่ย
ย่างปลาไหลใส่รถ
นะครับเขาย่างแล้วนะครับลูกหลานก็จะเอาไป บ้าน บ้านหลักนะครับบ้านใหญ่นะครับ
ข้าวท้อง
เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินได้ที่ล่ะ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องหมูมาหาก็มีจำนี่แล้วนะครับเอากระทกลุกมาเลี้ยง
กับน้ำหวาน
กับน้ำหวานนะครับนะ
เออเออ ว้า
ไปใส่เอียนนะครับจะว่าผัดหมูนะครับ
เขาเย็นให้ต้นตา
เพราะว่า เอียนเฮา เป็นของดีแห้งต้องให้บรรพบุรุษก่อนนะครับ